สวัสดีค่ะ เจอกับน้องมินเช่นเคยนะคะ ที่ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ by Perfect Car นะคะ คลิปสำหรับวันนี้นะคะ น้องมินนะคะ พาตัวรถ XPANDER นะคะ มาพร้อมกับจอ M Star Q1 นะคะ พร้อมกล้อง 360 องศากันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ การรีวิวภายในรถนะคะ ว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ย ตัว XPANDER เนี่ยหน้าคอนโซลเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามารับชมด้านในเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในรถตัว XPANDER เรียบร้อยแล้วนะคะ ไซส์ของเขานะคะขนาด 9 นิ้วนะคะ อย่าบอกว่าเต็มจุใจเลยแค่ขนาด 9 นิ้วนะคะ ส่วนหน้ากากของตัว built-in นะคะ ก็ยังคงสีเดิมนะคะ ตัวจอ M-Star Q1 นะคะ ก็บ่งบอกอยู่แล้วค่ะว่างานรุ่นนี้นะคะ เน้นกล้อง 360 องศานะคะทีนี้เรามาดูเรื่องกล้องกันค่ะ เห็นไหมคะ มุมมองของกล้องเนี่ยจะชัดแจ๋วเลยนะคะ ตัวรถเห็นไหมคะ มุมมอง 360 องศาคมชัดนะคะ ต้องขอบอกว่าตัวเลนส์กล้อง 360 องศานี้นะคะ เป็นเลนส์โซนี่นะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลางคืนหรือกลางวันเนี่ยชัดแจ๋วแน่นอนค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องระบบของตัวความละเอียดจอนะคะ อยากบอกว่าไม่แพ้ระบบของกล้อง 360 องศาเลย อยากบอกว่าชัดมากๆเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวความละเอียดของตัวภาพกันค่ะ ปึ๊บเห็นไหมคะ ตัวสีนะคะ หรือว่าตัวตัดเส้นเนี่ยคงสีเดิมสีของเขาเนี่ยก็ยังคงชัดนะคะ ไม่ว่าจะแบบแสงเนี่ยออกมาด้านข้างนะคะ ด้านหน้าตกลงมาเนี่ย ตัวจอก็ยังแบบว่าเปล่งสีของตัวความละเอียดของจอเนี่ยได้ชัดแจ๋วมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะทีนี้มาดูเรื่องระบบของกล้องย้อนกลับมานิดนึงนะคะ สมมติว่าลูกค้าดู YouTube หรือวิดีโอนะคะเลี้ยวซ้ายปุ๊บ เห็นไหมคะ กล้องมันตัดเลยนะคะ มุมมองของกล้องตัดให้เลย ลูกค้าจะดูแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแบบรถก็ได้นะคะ สามารถปรับได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ลูกค้าถนัดเลย ทีนี้ลองเลี้ยวขวามั่งนะคะ ตัวระบบของกล้องนะคะ หรือระบบวิดีโอเนี่ยเขาจะ smooth กันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าลูกค้าดูอยู่ลูกค้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยตัวกล้องอ่ะมันจะตัดให้อัตโนมัติเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะไวมากนะคะ ส่วนเวลาลูกค้ากลับมาคงเดิมของตัววิดีโอเนี่ยเขาก็ยังเล่นต่อเนื่องนะคะ ไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะคะหรือเบื้องระบบวิดีโอเนี่ยเล่นแบบลูกค้าสามารถจุใจได้ต่อเนื่องนะคะทีนี้มาดูเรื่องระบบกล้องถอยกันค่ะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ ก็ไวเหมือนเดิมนะคะ ต้องขอบอกว่า M-Star Q1 นี้นะคะเขาโดดเด่นเรื่องกล้อง 360 องศาจริงๆนะคะ มาพร้อมตัวเลนส์โซนี่นะคะ แล้วก็ความละเอียดของจอเนี่ยค่ะเป็น QLED นะคะ ดังนั้นเนี่ยคมภาพเนี่ยชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็สู้แสงด้วยระบบกลางคืนก็ชัดแจ๋วของตัวกล้องนะคะ ลูกค้าไม่ต้องแบบว่าซีเรียสเรื่องนี้เลยนะคะต่อมานะคะ เรื่องระบบเสียง Equalizer ของตัว M-Star Q1 อย่างที่เราไม่บอกไปนะคะ หลายคลิปเลยนะคะ ตัว Equalizer นะคะมีทั้งหมด 40 กว่าแบรนด์เลยนะคะ สิ่งหน้าลูกค้าสามารถปรับจุใจได้เลยนะคะ มี Equalizer นะคะ มี Mover ให้ลูกค้าปรับได้แบบเต็มที่เลยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะน้องมินก็ต้องขอจบการรีวิวของตัว XPANDER นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีรถ รุ่นไหนก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว XPANDER ที่น้องมินกำลังรีวิวอย่างนี้อยากบอกว่าเขาสามารถใส่ได้ทุกรุ่นกับ M Star Q1 เนี่ยรองรับทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ยังรองรับระบบเดิมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น control พวงมาลัยนะคะ จอเพดานจอหมอนนะคะ หรือว่ากล้องถอยเดิมจากศูนย์เนี่ยตัว M Star Q1 นี้นะคะ รองรับระบบเดิมทุกรถเลยนะคะ ทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะคะ จะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่ 064-235-2224 นะคะ หรือจะทักมาในเพจศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียง Perfect Car นะคะ เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ น้องแอดมินเนี่ยจะมีตอบนะคะ สามารถสอบถามได้เบื้องต้นนะคะ ว่ารถรุ่นไหนสามารถใส่จอขนาดไหนได้นะคะ ลูกค้าก็ได้ไม่พลาด แล้วก็จะสอบถามเรื่องโปรโมชั่นอื่นๆก็ได้นะคะ ลูกค้าก็ได้ไม่พลาดเกี่ยวกับโปรโมชั่นเครื่องเสียงตัวอื่นๆด้วยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีค่ะ